อาการรถควันดำก็มีหลายสาเหตุเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นอาการเบื้องต้น เนี่ยมีมีวิธีการบอกว่ามันเป็นเพราะอิหยัง มันมีหลายสาเหตุเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ว่าเช็คเบื้องต้นก่อนเนาะสำหรับคนขับรถสามารถเช็คเองได้เนาะ เอาควันดำผิดปกติ ไปเบิ่งกันเลยครับ เอามาเช็คท่อกรองอากาศก่อนครับเขาก็จะใส่น้ำแฟบนี่ครับลูบลูบลูบเบิ่งแต่ว่าก่อนจะเช็คแบบนี้ก็ต้องเป่ากรองอากาศให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ กรองอากาศเราสะอาดแล้วเราก็มาเช็คท่อกรองเบิ่งว่ามันมีรอยฟิวรอยฟิวหรือรอยรั่วบ่โอ้ยน้ำก็บ่มีฟอง โอ้ยเอาน้ำใหม่มาสิเหลียวเห็นย้อนอยู่บ่ฟองบ่ออกเลยเอาบีบฟองลงไปบัดนี้จั่งใดโอ้ยฟดบกๆออกอยู่หม้องนี้ฟดบกๆๆออกอยู่นั่นสาเหตุก็เกิดอาจจะเกิดมาจากมีการถอดเข้าถอดออกหลายรอบเนาะอาจจะมีการขันบ่แน่นขึ้นมาเนาะอัดย้ำมันเข้าไปอัดย้ำมันเข้าไปหลังจากที่ทดลองไปแล่นมาแล้วก็กำลังก็จะดีขึ้นมานิดหน่อยเนาะนิดนึงควันก็จางออกก็เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นสำหรับบางคนอาจจะบ่ทันรู้เนาะเอาสำหรับมือใหม่ก็ได้เนาะเช็คเบิ่งทั้งสองข้างล่ะเพื่อความชัวร์บางเทื่อมันอาจจะฟิวทั้งหลังน้ำแฟบมันไหลบ่ฮอดเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาโอ้ยน้ำแฟบบ่เป็นตาสะแตกเลยเนาะบ่ได้เห็นฟองย้อนเลยเนาะเออบ่ได้บ่ได้ดอกบ่ได้การน้ำแนวนี้ไปเทน้ำออกใหม่เออจั่งซี้แม่นเนาะจัดไปฟองฉ่ำๆแบบนี้เป็นจั่งใดเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางครับเพื่อบางคนเจอปัญหาแบบนี้เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับเฮ็ดเล่นๆครับ